ดูลูกทำของพม่าอยู่บางปูครับ แม่ เตะท่าเดียวกันกับอาร์ตท่าเรือครับ อ่าเดี๋ยวผมขยับกล้องให้แล้วกันครับ บอกมวยน้อยหลบกล้องหน่อย <laughs> นี่แหละครับมือปราบพม่าครับ ลูกออกครับ เจ้ารถถังเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟยอดไม่ข้ามครับ ยางดีดใครเพื่อนแน่บังกล้องเลยไว้เขาสิบ่สวนผมเลยครับ สมุทรสาครมีพม่าเก่งๆบ้างไหมครับโอ้ยมีเยอะแยะเลยครับแตะไม่ได้แหละครับ นะ พม่าสมุทรสาครเก่งนะฟังเดียวฟังเดียว ดูครับฝั่งพม่า เขี่ยเบาๆโดนเกี่ยวครับ รถถังตั้งมาครึ่งรอบโอ้โหมีครึ่งรอบคล้องเลยครับ รองเท้าไม่ใส่นะครับตัวทำทั้งสองฝั่ง เน็ตตะกร้อสูงสองเมตรครับ นี่ครับพม่าบางปูเปิด ยกมา แหม มีกระโดดเตะคล้องหยอดด้วยครับ แต่ถ้าคนไทยเจอเน็ตสูงขนาดนี้นี่ถึงก็ไปไม่เป็นครับ คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันถึง สี่หมื่น บาทนะครับ ฮะ เกือบหมื่นเลยเหรอ เมื่อวานเหรอเมื่อวานคนเยอะเหรอ โอ้ ไม่มีพื้นยังบังอีก <laughs> เดี๋ยวพม่าบางปูเสียไปโอ้ยลูกนี้เจ้ารถถังเปิดเสียครับ รถถังมาเดี่ยวกับเต้ที่หกแปดแล้ววันไหนเลยครับเอ๊ะผม ผมก็พี่ของเจ้าเต้นะทำไมผมไม่รู้เรื่องครับ ลูกนี้ออกครับ ตอนนี้เจ้ารถถังเริ่มมาเดินสายที่กรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลแล้วครับ รถถังเปิดเขาตั้งหัวมา เตะท่าเดียวกันครับ เรียกว่าท่าล้อเกวียนแล้วกันครับท่านี้ครับ รถถังเสิร์ฟยอดพม่าบางปูเปิดได้ครับยกมาดูครับล้อเกวียนอุ้ยลูกนี้ไม่ข้ามครับ พี่อ๊อฟกะลาเตะอย่างพี่เตะไปแล้วครับ กะลาน่าจะมีมีอาการบาดเจ็บนะครับ นึกว่าเน็ตวอลเล่เออเหมือนเน็ตวอลเล่จริงๆครับ เจ้ายักษ์คู่หูเจ้ากะลานี่ก็มายืนเป็นกรรมการครับ เดี๋ยว ผมก็ฟังแต้มเขาไม่รู้เรื่องเหมือนกันครับเดี๋ยวรอฟังชัดๆอีกทีครับแต้มเท่าไหร่เราไม่รู้เหมือนกันครับ แต้มเท่าไหร่ลัดนี่ ศูนย์สามอ่ะ ศูนย์สามศูนย์สาม
ไอพี่ไอไอไอนั่นมันจะเดี๋ยวเต้อะรู้ป่ะ
เออเห็นเห็นน้องมันบอกอยู่นะ
เดี๋ยวแปลข้ามทีอะ
เดี๋ยวที่หกแปดมั้ง
เหลี่ยมไหน แปลข้ามทีอะ
แปลข้ามหัวมั้ง พี่ก็ยังไม่รู้เลยเต้อยู่กับพี่แท้ๆทำไมพี่ไม่ยังไม่รู้เรื่องเนี่ย
เออ
คุยกันยังไง ไอ้ปีศาจมันชอบคิดเองเออเองอ่ะบางทีเห็นว่าเขาจะเตะกันปุ๊บบอกตกลงไปแล้วนักกีฬาไม่รู้เรื่องเลย <laughs> สวัสดีอาจารย์วิรัตด้วยครับผม มองไกลๆนึกว่ารถถังจิตเมืองนนท์นี่แหละครับผมเป็นคนตั้งฉายาให้เองเลยครับเจ้ารถถังฝั่งชนครับ
ลาขายพี่อันนี้ บล็อกเดียวอ่ะ
แอดมินมีเหลี่ยมปะครับแอดมินไม่มีเหลี่ยมครับ
ไอสองคนเมื่อกี้ พี่ใช้ทุกอย่างไอแปะใช้แต่ขาซ้าย แปะซ้ายใช้ขาซ้ายได้ไหม ไอ้นั่นไอ้นั่นใช้หัวกับไอ้นั่นอ่ะ
ดูรถถังตั้งมา
ฮะ
ลูกนี้มีเตะฉีกด้วยครับครึ่งรอบครับ
แปะไอแปะใช้ได้แต่แปะ
หายากครับ
ข้างซ้ายอ่ะ
เพื่อนบ้านของพม่าที่จะเห็นเตะครึ่งรอบแบบนี้ครับส่วนมากไม่ค่อยข้ามหลังเท้าครับ
ใช้ทุกอย่าง เข้าใจป่ะ
รถถังเสิร์ฟมาง่ายไปครับ
พี่ใช้ได้ทุกอย่าง
โอ้ยลูกนี้ตั้งต่ำครับรถถังเกี่ยวหัวได้แล้วครับตั้งหัวมา
แปะใช้ได้แต่แปะแปะซ้าย
แม่ ดูจังหวะทำของ คู่หูเจ้ารถถังครับ
ขวาไม่เอา
ท่านที่รับชมอยู่ครับฝากกดแชร์ให้ด้วยครับ
ไอ้นนท์ไอ้นนท์ก็ใช้หัวเหมือนเดิมไอ้นั่นเหลี่ยมเดิม
รถถังเสิร์ฟมาง่ายๆครับ
แต่พี่อ่ะพี่
พม่าบางปูตั้งไป ล้นครับ อ๋อเหลี่ยมนี้ยกล้นไม่ได้ครับ น่าจะเป็นเหลี่ยมแรกข้ามนะครับยกล้นไม่ได้นะครับรถถังเสิร์ฟมา พม่าบางปูเปิดได้ครับตั้งหัวไป เตะดีครับ
เออนี่ก็เดี๋ยวแพ้ไอ้ที่หาย ไม่ 来六，也在外，也在外，来六也在外。 แต้มเท่าไอ้ไม่ถามสปอนเซอร์เหรอวะ
กาลามีรายการพบดีดีใช่ครับผมอาจารย์วิรัตครับวันศุกร์นี้ครับ
เออไม่ได้กินเขาง่ายนะป๋า
แม่เห็นความสูงของเน็ตแล้วถ้าเป็นคนไทยเห็นนี่ท้อเลยครับ ลูกนี้เตะมาอยู่ครับ โอ้โหพม่าบางปูครับถือว่าเทคตัวได้ดีมากครับ พี่เสกสรรเตะไหมครับแล้วเตะกับใครเหลี่ยมไหนเวลาเท่าไหร่โอ้ เดี๋ยวตอนนี้
โดนแดกไปแล้ว
เสกสรรเสกสรรบอกว่าโดนโดนกินไปแล้วครับ <laughs> นี่ครับ โดนกินไปแล้วครับเงินออกนอกประเทศแล้วครับตอนนี้กำลังหาเหลี่ยมใหม่อยู่ครับ เน็ตคือสูงแท้โอ้ยเน็ตวอลเล่แหละครับ เจ้ารถถังเสิร์ฟมาเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับตั้งหัวไป โอ้โห พม่าบางปูเตะไม่ข้ามครับ เจ้ารถถังเสิร์ฟพลิกเน็ตยังอยู่ครับยังไม่เสียครับ โอ้โห
เตะเน็ตสูง
เหลี่ยมไอ้นี่ข้ามกับหลังเท้าเหรอหรือว่าข้ามอะไรก็ได้
来另外野လေးပါလေတဘူးတော့
ได้เหยียบได้ไหมเหยียบได้ไหม กระโดดเหยียบได้ไหมไม่ได้เหรอข้ามแต่หลังเท้าเหรอ สนามบางปูครับผม แพร่กษาซอยสามครับ สวัสดีป๋าอิ๋วด้วยนะครับ มิงกะลาบา ไอ้นี่ไอ้นี่ชื่ออะไรชื่ออะไรเนี่ย ฮะเกมแล้วเหรอครับเกมแล้วครับ
สิบสามสิบสี่ สิบสามสิบห้า
สิบสามสิบห้าฝั่งนู้นชนะเหรออ๋อ ฝั่งนี้ชนะเหรอโอ้เป็นเจ้าบ้านชนะครับ เจ้าบ้านชนะสิบสามต่อห้าครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่สูงเข้าไปอีกเน็ตอะ